สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสองสิ่งสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป MaOov นะครับอ่ะก็มีโปรโมชั่นใหม่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับอ่ะแลกห้าสิบอ่าคะแนนนะครับ เท่ากับ หนึ่ง บาทนะ ตอนนี้อ่าสินค้าหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะเติมให้ก็คือเวลาเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับอ่าหนึ่งวันเนี่ยแลกได้แค่ หนึ่ง ครั้งนะครับอ่ะแล้วก็เฉลี่ยแลกได้วันละ หนึ่ง ครั้งก็ก็ถือว่าโอเคแลกวันละบาทนะครับ ใช้แค่ ห้าสิบ คะแนนนะ พอแลกไปเรื่อยนะครับ เป็นการสะสมเข้าในส่วนของ True Wallet นะครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ผมแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวที่ผมแลกนะอ่ะผมแลกตั้งแต่แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็คือแลกหนึ่งบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ล่าสุดก็แลกวันที่เจ็ดนะ ก็หนึ่งบาทเหมือนกันใช้คะแนนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าแลกได้แค่ครั้งเดียวอ่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็แลกไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้แลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้มีบอกว่าแลกได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ แปลว่าเราก็แลกได้ทุกวันนะวิธีการเล่นก็ค่อนข้างง่ายนะครับ เราแค่มาเปิดตัวนี้นะครับอ่ะเปิดให้มันเริ่มเดินทางนะครับ แล้วก็ไม่ได้จบเดินทางนะครับ อันนี้ผมได้หกสิบแปดกิโลก็อ่ามันแค่สูงสุดแค่ห้าสิบนะอ่ะเดี๋ยวผมรับคะแนนตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมกดรับก่อนอ่ะกดจบนะครับ แล้วก็กดปิดโฆษณาไป เราก็จะรับนะครับอ่ะดูโฆษณาเพิ่มอีกห้าสิบนะครับ ตัวนี้ก็ดูโฆษณาห้าวินะ ตัวนี้ข้ามได้นะครับ โอเค กดปุ๊บเรียบร้อยนะครับจากคะแนนผมมีอยู่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ตอนนี้ก็เป็น สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ก็เพิ่มมาหนึ่งร้อยคะแนนนะ ก็ประมาณนี้เลยในส่วนของอวิธีการเล่นนะครับ เวลาเราจะเล่นใหม่เราก็กดเริ่มเดินทางนะครับ มันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานิดหน่อยนะ แต่ว่าตัวนี้สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับหนึ่งโค้ดเนี่ยเราสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ ใช้ได้เฉพาะตอนที่เราสมัครใหม่ๆนะมันจะมีให้ใส่โค้ด เราก็จะเราจะใส่ก็ได้นะหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าใส่เราก็จะได้สามร้อยคะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเช่นผมแชร์ทุกรอบเนี่ยโค้ดมันจะแตกต่างกันทุกรอบนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผม copy ให้ดูนะ เดี๋ยวผมตัดมาก่อนปุ๊บอ่ะเดี๋ยวกดใหม่ปุ๊บ เราลองกดแชร์ใหม่นะครับ คือมันจะเปลี่ยนโค้ดไปเรื่อยนะ เพราะว่าอาจจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เป็นคนละตัวเดี๋ยวผมวางให้ดูปุ๊บเนี่ยครับของตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นคนละตัวกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยอ่ะผมก็ครบแล้วนะครับห้าสิบคะแนนก็ร้อยคะแนนครับแต่ละวันนะ หรือว่าเราแลกวันละ ห้าสิบ คะแนนเนี่ยเราก็จะมีคะแนนเก็บสะสมอีก ห้าสิบ คะแนนนะ ก็เอาไว้แลกในส่วนของพวก True Wallet นะครับ โปรโมชั่นตัวนี้มันก็ยังถือว่ายังลดมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวานะ ปกติถอน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยจะใช้คะแนนอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ เหลือแค่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็แทบทุกอันเลยที่ลด ลงมานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ ตัวนี้ปกติเนี่ยพร้อมเพย์สามสิบ บาทนะครับ ปกติใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ประมาณนี้ ก็ทุกอันนะครับ ยอดดาวน์โหลดตอนนี้คนก็ทยอยน่าจะเล่นเยอะละ อ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของแอป MaOov อ่ะก็อย่าลืมมาแลกกันทุกวันนะครับ เราเปิดไปเรื่อยเนี่ยสะสมเงินไปเรื่อยทีเล็กทีน้อยนะครับ ก็เป็นรายได้เสริมนะ ก็ไว้เติมมือถือได้นะครับอ่ะโอเคในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ